คนที่มีความเสี่ยงสูงที่ติดเชื้อ COVID-19 คือคนไข้กลุ่มที่มีภาวะอ้วน ACE2 เนี่ยอยู่ในปอดนะคะ ซึ่งจะมีมากในคนไข้ที่มีภาวะอ้วน ส่งผลให้ไม่สามารถปกป้องปอดเราได้ เราจะมีวิธีการป้องกันการติดเชื้อ COVID-19 ได้อย่างไร ทุกคนทำเองที่บ้านได้ไม่ต้องเสียตังค์เลยนะคะ นี่คือคำตอบค่ะ วันนี้หมอมีงานวิจัยหนึ่งงานค่ะ ที่หมอกำลังนั่งอ่านอยู่ มีการศึกษาที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งทุกคนก็รู้ว่าติดเชื้อสูงมากนะคะ ซึ่งการศึกษานี้ได้ตีพิมพ์ในไม่กี่วันมานี้นะคะ ใน paper Clinical Infectious Disease นะคะ ซึ่งการศึกษานี้พบว่าในคนไข้ที่ติดเชื้อ COVID-19 ที่อายุน้อยกว่า 60 ปี ที่มีความเสี่ยงสูงที่จะมีอาการรุนแรงนะคะ นั่นก็คือ Admit ICU คือคนไข้กลุ่มที่มีภาวะอ้วนนะคะ หรือบางคนอาจจะถึงขั้นเป็นโรคอ้วนนะคะ ซึ่งพบว่าคนไข้กลุ่มนี้ค่ะ มีอาการรุนแรงจนกระทั่งต้อง admit ที่ ICU นะคะ เทียบกับกลุ่มคนทั่วไปมากถึง 3.6 เท่าค่ะ เช่นเดียวกับการศึกษาในจีนนะคะ จากเมืองที่เขาเกิดมาก่อนเรานะคะ พบว่าคนไข้ที่มีภาวะอ้วนหรือว่าน้ำหนักเกินนะคะ จะมีอัตราการเสียชีวิตมากกว่าคนทั่วไป สาเหตุ 2 สาเหตุหลักๆนะคะ สาเหตุที่ 1 ก็คือ คนที่มีภาวะอ้วนจะมีภาวะการอักเสบเรื้อรังนะคะ ถ้าหลายๆ คนฟังคลิปหมอจะได้ยินคำว่าภาวะอักเสบเรื้อรัง แล้วหมอจะอธิบายอีกทีนะคะ อันที่ 2 เชื้อไวรัสตัวนี้ค่ะ มักจะเข้าไปที่ปอด โดยจะไปจับกับ ACE2 นะคะ ซึ่ง ACE2 เนี่ยเป็นเอนไซม์ตัวหนึ่งค่ะ ที่อยู่ในปอดนะคะ ซึ่งจะมีมากในคนไข้ที่มีภาวะอ้วน ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ ACE2 สูงนะคะ พอ ACE2 สูงตัวไวรัสตัวนี้ค่ะ เขาจะเข้ามาจับตัว ACE2 ที่อยู่ที่ปอด เชื้อไวรัสตัวนี้ค่ะ ก็จะเข้าไปในปอดได้ แล้วก็ไปเจริญเติบโต ในขณะเดียวกันไอตัว ACE2 ตัวนี้ค่ะ จะทำหน้าที่ในการลดการอักเสบ ปกป้องการอักเสบของปอดนะคะ ก็คือจะเป็นตัวที่ทำหน้าที่ protect หรือว่าปกป้องปอดของเรา พอเชื้อไวรัสตัว COVID-19 ตัวนี้นะคะ มาจับกับ ACE2 ตัวนี้ใช่ไหมคะ มันก็ทำงานน้อยลง พอมันทำงานน้อยลง มันก็จะทำให้อีตัวเนี้ยไม่สามารถปกป้องปอดเราได้ ดังนั้นก็เลยส่งผลให้คนที่มีภาวะอ้วนนะคะ คนที่เป็นเบาหวานนะคะ แล้วก็คนที่เป็นความดันนะคะ รวมทั้งความดันที่กินยาในกลุ่ม ACEI กลุ่มนี้นะคะ ก็จะทำให้มีอัตราการเสียชีวิตที่สูงกว่าคนทั่วไปค่ะ จะเห็นว่าภาวะอ้วนหรือน้ำหนักเกินเนี่ยเป็นภาวะที่มีความเสี่ยงสูงที่ซ่อนเร้นอยู่ เราจะมีวิธีการป้องกันการติดเชื้อ COVID-19 หรือถ้าติดแล้วจะไม่ให้รุนแรงได้อย่างไร นี่คือคำตอบค่ะ กลไกการก่อโรคที่ทำให้ภูมิคุ้มกัน ทำงานได้ไม่ดีจนเกิดการติดเชื้อ นั่นก็คือ การอักเสบเรื้อรังค่ะ ร่างกายเราจะสร้างสารอักเสบขึ้นมาตามรูปที่หมอให้ดูนี้ค่ะ นี่คือเซลล์ไขมันค่ะ จะเห็นว่าเซลล์ไขมันตัวนี้จะทำหน้าที่ในการผลิต inflammatory adipokine ก็คือสารอักเสบ ซึ่งสารอักเสบเหล่านี้ค่ะ จะทำให้แมคโครฟาจหรือว่าเม็ดเลือดขาวตัวที่ทำหน้าที่เก็บกินเชื้อโรคต่างๆทำงานบกพร่อง เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่คำว่าอักเสบเรื้อรังทำไมถึงทำให้เกิดภูมิคุ้มกันบกพร่องได้ค่ะ รู้ไหมคะว่าถึงแม้เราจะผลิตยาได้แล้ว ยาตัวนี้เป็นยาต้านไวรัส คำว่ายาต้านไวรัสก็คือ ทำให้ปริมาณไวรัสลดลง แล้วร่างกายเราเองจะต้องสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา จัดการกับไวรัสตัวนี้ให้ทัน ถ้าภูมิคุ้มกันเราเยอะเราดี เราก็จะชนะไวรัส ยาก็จะมาช่วยกดไวรัสลง แต่ยาไม่สามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้ทั้งหมด 100% รวมถึงวัคซีน แน่นอนเวลามีวัคซีนแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้น ความรุนแรงของการเกิดอาการโควิด-19 ก็จะลดลง กลุ่มเสี่ยงก็มีโอกาสรอดชีวิตได้มากขึ้น แต่อย่าลืมนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ไข้หวัดใหญ่ก็มีวัคซีน แต่หลังจากฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วมีโอกาสติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ได้ไหมคะ แน่นอนค่ะ หลายๆคนก็เห็นว่าหลังจากฉีดวัคซีนไปแล้วก็ยังสามารถติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ได้ เพียงแต่อาการอาจจะไม่รุนแรง แต่อย่างไรก็ตามก็มีผู้เสียชีวิตอยู่ดี ดังนั้นหมอกำลังจะสื่อว่าไม่ว่าเทคโนโลยีจะล้ำแค่ไหน สัจธรรมมันมาแล้วค่ะว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะรักษามนุษย์อย่างพวกเราไว้ได้ นั่นก็คือการมีสุขภาพที่ดี เพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันที่ดี เพื่อที่จะไปสู้รบกับเชื้อโรคต่างๆค่ะ วิธีการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดการติดเชื้อ COVID-19 นั่นก็คือไปจัดการที่การอักเสบเรื้อรัง และอันที่2คือไปจัดการเรื่องลดน้ำหนัก ควบคุมภาวะอ้วนลงพุง และควบคุมเบาหวานให้ได้ค่ะ หมอขอพูดถึงการลดน้ำหนักก่อนแล้วกันนะคะ หลักการในการลดน้ำหนักคือกินให้ได้รับพลังงานที่น้อยกว่าที่ร่างกายจะเอาออก ซึ่งหลักๆวิธีการที่เห็นผลและปลอดภัยมากๆนะคะ ได้ถึงเรื่องของชะลอวัยได้ปรับภูมิคุ้มกันได้ลดน้ำหนักนะคะ นั่นก็คือการทำ IF นะคะ Intermittent Fasting นะคะ ซึ่งอันนี้ทุกคนทำเองที่บ้านได้ไม่ต้องเสียตังค์เลยนะคะ การทำ Intermittent Fasting ก็คือการที่มีช่วงระยะเวลาหนึ่งที่ไม่มีอาหารอยู่ในลำไส้ คือไม่กิน 14-16 ชั่วโมง ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ร่างกายเราจะละลายไขมันออกมา จะละลายไขมันออกมาจากแขนขา จากไขมันที่พอกตับ จากไขมันที่อยู่ในช่องท้อง ละลายออกมา แล้วเผาผลาญออกไป ได้เป็นพลังงาน แล้วเราก็เอาพลังงานไปใช้ขยับแขนเคลื่อนไหวต่างๆนะคะ แต่ถามว่าเทคนิคของการทำ intermittent fasting เนี่ยจะต้องทำยังไง เดี๋ยวหมอมาเฉลยในคลิปหน้านะคะ ส่วนเรื่องที่2คือเรื่องของการลดการอักเสบ การอักเสบเกิดจากหลายอย่าง ยกตัวอย่างนะคะ การอักเสบเกิดจากความเครียด การอักเสบเกิดจากโลหะหนัก การอักเสบเกิดจากการได้รับสารอาหารวิตามินแร่ธาตุที่ไม่เพียงพอ การอักเสบเกิดจากการติดเชื้อเรื้อรัง การอักเสบเกิดจากการรับประทานอาหารกลุ่มน้ำตาลที่มีน้ำตาลสูงนะคะ ทีนี้ในเมื่อเรารู้สาเหตุของการอักเสบละเราก็ไปจัดการนะคะ วิธีการจัดการก็มีทั้งการรับประทานอาหารการกินการออกกำลังกายรวมทั้งบางคนอาจจะใช้วิตามินแร่ธาตุเสริมนะคะ ซึ่งเราจะคุยกันในคลิปหน้าค่ะ หมอเป็นห่วงทุกคนนะคะ เป็นห่วงครอบครัว เป็นห่วงเพื่อนๆ เป็นห่วงคนไข้ ดังนั้นหมอถึงอยากที่จะมารณรงค์ให้พวกเราดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ โดยการลดน้ำหนักซึ่งสามารถทำได้เองที่บ้านโดยที่ไม่ต้องจ่ายตังค์ให้ใครเลย สิ่งสำคัญที่สุดที่จะเซฟชีวิตเราไว้ได้ก็คือการมีสุขภาพที่ดีเพื่อให้มีภูมิคุ้มกันที่ดีไปสู้รบกับเชื้อไวรัส COVID-19 ค่ะ สุดท้ายหมอขอให้กำลังใจสำหรับคนที่กำลังสู้ ให้กำลังใจสำหรับคนที่กำลังอยู่บ้านนะคะ อดทนอีกนิดค่ะ หมอเองก็เป็นคนคนนั้นค่ะ สู้ๆนะคะ เราจะผ่านโควิดไปด้วยกันค่ะ